อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อ จากเศษผักสลัดที่เราส่งขายนะครับ แล้วมันมีเศษใบช้ำๆ เราก็อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับเราสามารถเอามาให้เป็นอาหารมูลไส้เดือนได้ โดยหลักการก็คือ จับมันหั่นก่อนครับ เอามาหั่น แล้วก็เอาไปให้เป็นอาหารไส้เดือน หั่นไส้เดือนจะได้กินง่ายๆ ประมาณนี้ครับก็หั่นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เดี๋ยวจะพาไปดู บ้านไส้เดือนของผมนะครับที่ทำไว้ โอเค หั่นมันจะได้กินง่ายๆ อันนี้คือเศษผักสลัด ที่มันเป็นใบช้ำอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมคัดออกตอนเวลาเราส่งขาย เราก็จะเอาใบที่ไม่ค่อยสวยเอาออกไป แล้วใบที่ไม่สวยพวกนี้ เราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องทิ้งอะไรเลยเพราะว่า มันเป็นอาหารเสริมชั้นดี ให้กับไส้เดือนของเราครับ อาหารเสริมของไส้เดือนต่างๆคือไส้เดือนมันไม่ชอบ เอ่อรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสอะไรนะครับมันชอบรสจืดๆเพราะฉะนั้นผักสลัด ก็จะเป็นผลดีต่อมันมาก อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคอันนี้ก็สักหนึ่งกำมือนะครับ จะเป็นอาหารเสริม อันนี้ เป็นรังไส้เดือนครับแล้วก็ คุยเลย คุ้ยเลย แล้วเราก็เอาผักสลัดใส่เข้าไป แล้วเราก็ปิด ประมาณนี้ครับ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือต่อ ต่อถาด ต่อรังหนึ่งก็ได้ครับ เป็นอาหารให้ไส้เดือน ให้ไส้เดือนเขาได้กิน ผัก ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือ ไส้เดือนของผมนั่นเอง โอเคครับ งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว ให้ดูไส้เดือน ให้ดูรังของผมหน่อยดีกว่า อันนี้ก็ จะเป็นรังไส้เดือน หรือบ้านไส้เดือนนะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นกระมัง ที่เป็นถังแบบนี้เลย ให้มันเรียงต่อๆกันเพื่อประหยัดพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนรุ่นล่าสุด ของผมเอง แล้วก็รุ่นก่อนๆก็จะเป็นพวกแบบกระมัง แบบนั้นครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่ของผมจะเป็น แนวถังแบบนี้หมดละ โอเคครับ งั้นก็แค่นี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ ก็สุดท้าย เอ่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องอ้ายสาร์นด้วยนะครับผม แล้วผมก็จะเอาความรู้ต่างๆ มาให้เพื่อนๆ เห็น มาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกัน ในทุกๆวันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ